ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้านนะครับ ในวันนี้นะฮะผมอยากจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการที่ หลายๆคลิปนะฮะหลายๆคนที่ต้องการล้างแอร์เองนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำนะครับ ใครบ้างที่ใช้โฟมนะครับทำความสะอาดสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วมาล้างด้วยตนเองโดยที่ ไม่ได้ดูเลยว่าแอร์ของเรานั้นมันมีความสกปรกขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตพูดก่อนเลยนะครับว่า หากคุณผู้ชมใช้โฟมล้างด้วยตนเองโดยที่เปิดหน้ากากขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอาฟิลเตอร์ออกมาแล้วก็ฉีดโฟมทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีแล้วก็ปล่อยแล้วก็เอา บล็อกฉีดน้ำนะครับ ฉีดเพื่อให้มัน ฝุ่นนะครับลงมาที่รางน้ำทิ้งนะครับ ผมคิดว่า ทำได้ไหมทำได้นะฮะแต่ว่าสิ่งสกปรกที่มันล้างไม่หมดเนี่ยแน่นอนว่ามันตันอยู่ข้างในแผงรังผึ้งแน่นอนนะครับ ทำได้ไหม ทำได้นะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมจะต้องใช้ก็คือว่าแอร์คุณผู้ชมใช้ประมาณสัก3 เดือนอ่ะใช้ครั้งหนึ่ง โอเค เพราะว่าสิ่งสกปรกมันจะไม่มากใช่ไหมฮะ อันนั้นนะสามารถทำได้ แต่ถ้าหากว่าแอร์ของใครนะครับ ที่มีความสกปรกมากๆ ใช้ประมาณ 6 เดือน ปีหนึ่งนะครับ กรงกระรอกของเราเนี่ยมันจะมีฝุ่นหนาๆอย่างเงี้ยโอเคผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแน่นอนว่าตะกอนและสิ่งสกปรกต่างๆ มันจะไหลลงมากองอยู่ ถาดน้ำทิ้งนะครับ แล้วทำให้ท่อน้ำทิ้งตันได้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชม ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการแกะแอร์ยี่ห้อนั้นๆนะครับ แน่นอนว่ามันจะมีปัญหาตามมาทีหลัง จะเสียเงิน2ต่อแน่นอนครับ ก็ซื้อ ไอ้โฟมล้างนะครับ แล้วก็มาต้องมาเสียค่าช่าง ไปล้างอีกเพราะว่าน้ำหยดนั่นเองนะครับ แล้วก็มันอาจจะเย็นในช่วงวันแรกนะครับ อีกไม่นานนะครับ มันก็จะไม่เย็นนะครับ ไม่เย็นหมายถึง มัน ระบายอากาศไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีสิ่งอุดตันอยู่นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ ผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับว่า จริงๆการล้างแอร์เนี่ยมันมีหลายแบบมาก หลายรูปแบบมากถ้าจะล้างเองนะครับ ใน1 เดือนแรกนะครับ อยากจะล้างแห้งเราก็ล้างได้โดยใช้โบในการเป่า ทำความสะอาดที่แผงรังผึ้งคอยร้อนนะครับ และรังผึ้งคอยเย็นนะครับ โดยที่เอาฟิลเตอร์ออกไปล้างนะครับไปเป่านะครับ ก็ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือรักษาความสะอาดในห้อง ให้สะอาดมากๆเลยนะ ให้สะอาดโดยที่ไม่มีฝุ่นมาเข้าไปในแอร์เลยอย่างนั้นโอเคนะครับ ก็สามารถยืดอายุการใช้งาน ไม่ต้องมาล้างแอร์เสียค่าช่างประมาณ ปีละ2ครั้งไม่ต้องนะครับ ก็อาจจะ ปีครึ่งได้ล้างให้จ้างช่างมาล้างทีหนึ่งก็ได้อย่างนั้นนะครับ ถ้าหากว่า ทุกๆ1เดือนนะครับ มีวินัยนะครับ เอาฟิลเตอร์ไปเป่า เอาโบไปเป่าที่แผงคอยร้อนนะครับ ทุกๆเดือนยังไงก็ ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะนะครับ 2นะครับ ต้องศึกษาเรื่องของการ ถอดเครื่องปรับอากาศที่คุณผู้ชมใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนๆจริงๆมันมีวิธีถอดนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในการถอดนะครับ ก็สามารถถอดล้างแบบนี้ได้เลยเนาะ โอเค ถ้าอันนี้คือบอกเลยว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้าน สนใจแล้วก็อยากจะล้างด้วยตนเองนะครับ มีวิธีประมาณนี้นะครับ ก็มาบอกคร่าวๆไว้ตรงนี้นะฮะ เผื่อว่าใครที่ล้าง <laughs> จะล้างแอร์เองแล้วไปดูคลิปแล้ว เฮ้ย ซื้อโฟมมาแค่นั้นฉีด แล้วก็มี ม็อกฉีดน้ำนิดเดียว อย่างนั้นอ่ะ ต้องดูสภาพเครื่องปรับอากาศของเราก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจล้างด้วยตนเองนะครับ เพราะว่า คุณผู้ชมอาจจะเสียเงิน2ต่อก็ได้นะครับ โอเค ถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านสงสัยตรงไหนนะฮะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้นะครับ ก็ยังไงพูดคุยกันได้นะครับ มีข้อสงสัยผมยังไงผมจะตอบให้หมดเลยครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขออนุญาตล้างแอร์ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมถอดกรงกระรอกไปแล้วนะครับกรงกระรอกก็สกปรกมากๆนะครับ โอเค สวัสดีครับ